ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ฝนตกหนักเริ่มเข้ามาแล้ว ดึกนี้เตรียมระวังพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นของวันจันทร์ที่ 5 กันยายน ซึ่งนะครับในคืนนี้จะเริ่มมีฝนตกหนักตกแรงเข้ามาในหลายพื้นที่ ทั้งบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณภาคใต้ ซึ่งนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน พื้นที่ฝนตกหนัก พื้นที่สีแดงในคืนนี้ต้องเฝ้าระวังนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ของบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา ลำปาง น่าน แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เลย พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ ชัยภูมิ หนองบัวลำพู ขอนแก่น นครราชสีมา ลพบุรี สระบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ พระนครศรีอยุธยา ระนองและพังงา ขอให้ระวังฝนตกหนักมากในคืนนี้ ส่วนพื้นที่แจ้งเตือนฝนตกหนักในคืนนี้ คือบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ตาก กำแพงเพชร อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม อ่างทอง สิงห์บุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ภูเก็ต กระบี่ ตรัง หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว และฉะเชิงเทรา ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนักจนถึงหนักมาก ในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ เนื่องจากปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้น ทางภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ ขอให้ระวังฝนตกหนักจนถึงหนักมาก จากร่องมรสุมกำลังแรงที่พาดลงมาบริเวณภาคเหนือและภาคอีสานแล้วในขณะนี้ ดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังค่อนข้างแรงดังนั้นจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากฝนสะสมน้ำท่วมน้ำหลากโดยคลื่นลมจะมีกำลังแรงขึ้นคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรโดยพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันตกและกรุงเทพมหานครปริมณฑลฝน 80% ของพื้นที่ รองลงมาที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝน 70% ของพื้นที่ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝน 60% ของพื้นที่ภาคเหนือฝน 80% ของพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์กำแพงเพชรและตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่บริเวณจังหวัดเลยหนองคายหนองบัวลำพูบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคกลางฝนฟ้าคะนอง 80% ของพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่บริเวณสมุทรสาครสมุทรสงครามกาญจนบุรีสุพรรณบุรีอุทัยธานีชัยนาทนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยานครปฐมราชบุรีและกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนอง 80% ของพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่บริเวณนครนายกฉะเชิงเทราปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ตกหนักบางพื้นที่บริเวณเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานี ส่วนฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนอง 80% ของพื้นที่ตกหนักถึงหนักมากบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่และตรังตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมาทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรและตั้งแต่กระบี่ลงไป ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนการประกาศแจ้งเตือนรายชื่อพื้นที่ที่จะมีฝนในช่วงวันที่ 5-9 กันยายนจากประกาศล่าสุดร่องมรสุมกำลังแรงได้เลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงจะทำให้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นฝนตกหนักถึงหนักมากทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ ขอให้ระวังฝนตกหนัก ฝนสะสม น้ำท่วมรอระบาย น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมขัง บริเวณที่ลาดลุ่มเชิงเขา และใกล้กับธารน้ำไหลผ่านนะครับ พื้นที่ที่จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาในวันนี้ 5 กันยายน เน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน สุโขทัย อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย หนองบัวลำพู บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานครปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง ส่วน 6-7 กันยายน จะเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองบัวลำพู หนองคาย อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานครปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และจังหวัดตรัง ส่วน 8-9 กันยายน เน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองบัวลำพู หนองคาย อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานครปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ 8-9 กันยายน เน้นบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา และภูเก็ต ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก และคลื่นลมทะเลมีกำลังแรงขึ้น คลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนอันดามันทางตอนล่างคลื่นสูง 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ติดตามประกาศพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ